สู้ Xpander และ Veloz เดือดเมื่อ MG เปิดตัวรถ Mini MPV หก ที่นั่ง ออปชั่นล้นในราคาสุดเร้าใจคันนี้ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ต้องยอมรับจริงๆว่า MG เป็นค่ายที่มีรถในคอลเลกชันครอบคลุมเกือบทุก segment ทั้งรถไฟฟ้ารถ เอส ยู วี หรือแม้แต่รถตู้ครอบครัวสุดพรีเมียมพี่เขาก็มีด้วยเหมือนกันนะ แต่อย่างว่าเป็นถึงแบรนด์รถยักษ์ใหญ่ใครจะไปหยุดแค่นี้เลยจริงไหม เพราะล่าสุดมีข่าวแว่วมา ว่าทางค่ายเขาใส่เกียร์เดินหน้าขยายตลาดด้วยการส่งรถครอบครัว mini MPV ราคาจับต้องได้ลงสนามกันแบบจึ้งๆ ส่วนไทยจะมีสิทธิ์ได้ยลโฉมรถคันนี้กันไหม และสเปคจะเด็ดจริงแบบไม่จกตากันแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ หากใครเป็นคนรักครอบครัวที่กำลังมองหารถ mini MPV สักคันแล้วล่ะก็ MG Hector ที่วางขายในแดนภารตะ ก็น่าจะเป็นรถที่เข้าแก๊ปอยู่ไม่น้อย ตัวรถจะมีความยาว สี่จุดหกเก้าเก้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปดสามห้า สูง หนึ่งจุดเจ็ดหก และมีระยะฐานล้อยาวถึง สองจุดเจ็ดห้า เมตร ถือว่ามีขนาดใหญ่กว่ารุ่นพี่ในค่ายอย่าง MG เอช เอส เลยทีเดียว แต่หากมองเผินๆ ก็ดูคลับคล้ายคลับคลาเหมือนจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อนอ๋อเจ้ารถคันนี้คือแฝดคนละฝากับรถยนต์จากค่ายที่โบกมือลา bye bye Thailand ไปแล้ว อย่าง Chevrolet Captiva แต่ยังสวมรอยในคราบแบรนด์อื่นได้เนียนสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเปาจุน ห้าสามศูนย์ หรือ wuling almaz เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ MG Hector คันนี้จะเป็นรถรุ่นปรับโฉม Facelift จากอินเดีย มาพร้อมกับไฟหน้า Full แอล อี ดี เต็มระบบ ชุดกระจังหน้าที่ทำจากโครเมียม ชนิดที่เรียกว่าเงาวับลายใหม่ไซส์ใหญ่กว่าเดิม ตบท้ายด้วยกระจก panoramic sunroof บานโตๆ เอาใจคนชอบอาบแดดกันเลยทีเดียว ส่วนขุมพลังก็เป็นไปตามที่หลายๆ คนเดาไว้ โดยจะเป็นเครื่องเบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ บล็อกเดียวกับ Captiva เป๊ะๆ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้าที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สามพันหกร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ หรือเกียร์ออโต้ ซี วี ที ขุมพลังบล็อกที่ สอง จะเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบ สอง ลิตร สี่ สูบ ที่เป็นการพัฒนาในเครือ Stellantis โดยจะให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ นอกจากนี้ภายในห้องโดยสารก็มีการปรับโฉมเช่นกัน ตั้งแต่เปลี่ยนชุดคอนโซลหน้ายกแผง โดยรอบนี้จะมาพร้อมกับจอมาตรวัดดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว ที่มีการปรับ User Interface ให้ดูคมชัดและทำงานได้smooth สุดๆ จอกลาง Infotainment ระบบสัมผัสขนาดใหญ่ไซส์กระแทกตาถึง สิบสี่ นิ้ว ไฟ Dynamic Ambient Light ที่ปรับได้ถึง แปด เฉดสี และถึงระบบตัวรถจะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบเสียบสาย แต่ทางค่ายเขาก็ให้ที่ชาร์จไร้สายมาด้วยนะจ๊ะ อ๋อเกือบลืมไปเลย ว่าเจ้ารถคันนี้เขามีระบบสั่งการด้วยเสียงอย่าง iSmart สุดเลื่องชื่อด้วยนะ รองรับได้มากถึง ห้าสิบ คำสั่ง เพียงแค่เราพูดว่า Hello เอ็ม จี ก็สั่งได้ดั่งใจ แม่แบบนี้ฝากทำงานบ้านที่คุณภรรยาสั่งด้วยได้ไหมนะ ส่วนเบาะโดยสารจะมีให้เลือกทั้งแบบ ห้า หก และ เจ็ด ที่นั่ง จากทั้งหมด หก รุ่นย่อย แต่ในคลิปนี้เราจะขอโฟกัสรุ่น หก ที่นั่งเป็นหลัก เบาะแถวกลาง captain seat ที่น่าจะถูกใจใครหลายๆคนกันนะครับ ที่พีคสุดคือฟังก์ชันทั้งหมดในรถจะสามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้สบายๆ แถมระบบความปลอดภัยอย่าง เอ ดี เอ เอส Level สอง ยังจัดมาเต็มสูบ ทั้ง Adaptive Cruise Control รวมไปถึงระบบช่วยเหลือตอนเข้าโค้ง Traffic Jam Assist พร้อมระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Departure Warning ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหน้าที่ครอบคลุม ทั้ง เอส ดี ดับเบิลยู เอ อี บี เอ อี บี พี ไอ เอช บี เอ ระบบไฟสูงออโต้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบ เอช ดี และถุงลม หก ตำแหน่ง ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวขับจริงจากเมืองนอก ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ เรียกได้ว่าตลาด mini MPV ในบ้านเรากำลังแข่งขันกันแบบดุเดือดสุดๆ รอบนี้เราเลยขออาสาพาทุกคนไปดูรีวิวจากประเทศอินเดียกันแบบจัดเต็มถึงใจเช่นเคย โดยสื่อยานยนต์ชื่อดังอย่าง AutoX ได้รีวิวเจ้ารถคันนี้เอาไว้ว่า MG Hector มีฉายาในอินเดียว่า King of Bling ที่ตีความง่ายๆว่าเจ้าพ่อออปชั่น พอรอบนี้ทางค่ายเขาลงทุนนำคอมเมนต์ทั้งหมดมาปรับปรุงปรับโฉม พร้อมเพิ่มความสดใหม่ให้กับ MG Hector เพื่อเอาใจลูกค้าชาวอินเดียโดยเฉพาะ ดีไซน์ภายนอกเรียกได้ว่าอลังการกว่าเดิมแบบสุดๆ ทั้งกระจังหน้าโครเมียมที่โดดเด่นเป็นสง่าทำให้ตัวรถดูใหญ่และน่าเกรงขาม ส่วนไฟท้ายก็มีการเติมแต่ง แอล อี ดี bar เพื่อเสริมความ luxu นิดๆ ทำยังเรืองแสงได้อีกต่างหาก แบบนี้จะขับรถตอนดึกอยู่ลึกในซอยเปลี่ยวแค่ไหนก็ขับได้แบบชิลๆ ผมนี่ยกนิ้วให้เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอ ทางค่ายยังลงทุนเปลี่ยนคอนโซลยกแผงแถมยังให้จอกลางขนาดเบิ่มๆถึง สิบสี่ นิ้ว ระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay ก็ทำงานได้ดีตอบสนองไว ระบบ Touch Screen ก็ค่อนข้างโอเค ส่วนระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานี่บอกเลย ว่าชัดจนต้องร้องขอชีวิต วัสดุตกแต่งที่ทางค่ายเลือกใช้ก็ถือว่าเลิศเดี๋ยวรอบนี้จะมีการใช้วัสดุ Soft Touch เพิ่มขึ้นตามบริเวณคอนโซลและแผงประตู ส่วนงานประกอบก็เนียบกว่าเดิมไม่แพ้ค่ายอื่นเลยนะสิบอกให้ นอกจากฟีเจอร์ เอ ดี เอ เอส จะมีการอัปเกรดระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เป็นเลเวล สอง แล้ว ทางค่ายก็ยังเพิ่มฟีเจอร์สุดจึ้งอย่าง Intelligent Turning Indicator มาให้ด้วย ซึ่งหากเราหมุนพวงมาลัยเกิน สามสิบ องศาที่ความเร็วต่ำ ตัวรถจะเปิดไฟเลี้ยวให้อัตโนมัติ เออหือฉลาดแบบนี้ ขอนั่งขัดสมาธิขับเลยได้ไหมนะ พอขยับไปนั่งเบาะแถวสองก็สัมผัสได้ถึงความสะดวกสบายสไตล์เบาะ captain seat ที่ทั้งหนาทั้งนุ่มเหมาะกับการนอนสุดๆ ตัวเบาะไม่ได้โอบกระชับมากนัก แต่คนสูงใหญ่ก็ยังนั่งได้สบายๆ ทัศนวิสัยก็โอเค ได้กระจกบานใหญ่ตรงประตู และหลังคาซันรูฟบานเบิ่ม ช่วยให้ภายในห้องโดยสารโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัด แต่ยังมีพื้นที่ headroom และ legroom เหลือๆอีกต่างหาก แต่เบาะแถวสามนี่อาจจะเหมือนหนังคนละม้วน เพราะถึงแม้พื้นที่ช่วงหัวจะพอๆกับเบาะแถวอื่น แต่พื้นที่ช่วงขานี่สิ เหลือน้อยมาก ดูท่าน่าจะเหมาะกับคุณหนูๆมากกว่า พอได้ลองขับก็ต้องอึ้งกับสมรรถนะของเครื่องเบนซินเทอร์โบบล็อกนี้ เพราะตัวเครื่องยนต์ทำงานเงียบมากๆ แต่ตัวรถกลับให้พละกำลังที่ดีใช้ได้ เห็นได้ชัดในช่วงความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เสียงเครื่องทำงานเบาเบาผิดคาดไปเยอะเลยนะเนี่ย แต่ขอคอมเมนต์นิดเดียว ตรงเกียร์ ซี วี ที ที่ตอบสนองช้าไปหน่อย ทุกครั้งที่เรากดคันเร่งเพื่อที่จะแซงตัวรถตอบสนองช้าไปนิด ส่วนช่วงล่างก็ถือว่าเซ็ตมาได้โอเค ออกไปทางนุ่มแต่ก็แน่นอยู่พอสมควร ถึงแม้จะขับเร็วแต่ก็ยังนิ่งสบาย เก็บรอยต่อถนนได้ดี พวงมาลัยจัดว่าเบาใช้ได้ แต่ไม่ค่อยมี feeling จากพื้นถนนสักเท่าไหร่ แบบนี้ขับไกลๆน่าจะมีวิวๆกันบ้างเลยนะ โดยรวมแล้ว MG Hector เป็นรถที่คุ้มค่าสำหรับตลาดครอบครัวในอินเดีย ทั้งออปชั่นแน่นๆ และดีไซน์ใหม่ หากบ้านไหนรับได้กับจุดที่ควรปรับปรุง อย่างพื้นที่เบาะแถว สาม ที่น้อยไปนิด และเกียร์ ซี วี ที ที่ตอบสนองตอนเร่งแซงช้าไปหน่อยได้แล้วก็ MG Hector คันนี้อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ใช่สำหรับคุณ MG Hector ที่ขายในอินเดียจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย ถึง สองล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อย รูปี หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หกแสนสี่หมื่นสี่พัน ถึง เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ถือว่าเป็น range ราคาที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว แต่หากเราจะคัดเฉพาะสเปคเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบเกียร์ ซี วี ที มาลองเทียบกับ MG Astor หรือ แซด เอส ในอินเดียจะพบว่า Hector มีราคาแพงกว่าประมาณ แปดถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากเรานำสัดส่วนนี้มาบวกกับราคา MG แซด เอส ที่ขายในไทยก็พอจะเทียบได้ว่า MG Hector น่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท และหากเทียบกับคู่แข่งในไทยก็ต้องพูดกันตรงๆ ว่าราคาเริ่มต้นมาดี แต่ตัวท็อปแพงเกินคู่แข่งไปพอสมควร แถมการนำมาประกอบในไทยก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้ราคาดีขึ้นมากนัก เพราะชิ้นส่วนอะไหล่หรือแม้กระทั่งพื้นฐานตัวรถก็แตกต่างจากรถรุ่นอื่นๆที่ทาง MG ประกอบในไทยอยู่ตอนนี้ แต่หาก MG จะหงายไพ่เด็ดด้วยการต่อสายตรงไปยังบริษัทแม่ เอส เอ ไอ ซี เพื่อเสนอให้ผลิต Hector ในโรงงานที่อินโดนีเซีย ที่ทาง เอส เอ ไอ ซี เป็นหนึ่งในผู้ร่วมทุนกับ จี เอ็ม และ wuling บวกกับที่ค่าย wuling เองก็มีรถฝาแฝดที่ตีตลาดในแดนอีเหนาอย่าง almaz ด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้การขึ้นลายเจ้า MG Hector ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ถือซะว่าเป็นการเพิ่มยอดการผลิต เพื่อทำราคาแข่งขันในไทย ภายใต้แบรนด์ที่แข็งแกร่งกว่าอย่างค่ายอังกฤษ ส่วนบรรดาบริษัทแม่ก็win-win กันไป แถมอาจมีลุ้นขุมพลังไฮบริดบล็อกเดียวกับ wuling almaz ไฮบริดในอินโดมาเซอร์ไพรส์แฟนๆชาวไทยก็ได้ ใครจะไปรู้ ถึงแม้ MG ประเทศไทยเองกำลังก้าวสู่การเป็นผู้นำรถไฟฟ้าในไทย แต่ฐานลูกค้าของทางค่ายก็ยังมาจากรถน้ำมันอยู่ไม่น้อย บวกกับที่ตลาด mini MPV ในไทยกำลังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ทำให้ MG Hector ถือเป็นอีกผลงานชิ้นโบแดง ที่เหมาะกับการปิดช่องโหว่ของทางค่ายในยุคเปลี่ยนผ่านไปสู่รถยนต์ไฟฟ้า เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าคนรักครอบครัว ที่กำลังมองหารถสักคันที่คุ้มค่าราคาจับต้องได้พร้อมออปชั่นแน่นๆ แล้วคุณเลยครับ คิดว่าค่ายอังกฤษจะนำ MG Hector เข้ามาขายไหม ชอบรถคันนี้กันบ้างหรือเปล่ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ